ธรรมบทนี้เป็นโอวาทธรรมของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ที่ท่านเมตตาสอนลูกศิษย์ไว้อย่างลึกซึ้งยิ่งนัก ไม้ซกงก 6,000 ง่า กะปอมก่าแล่นขึ้นมื้อละฮ้อย กะปอมน้อยแล่นขึ้นมื้อละพัน โตใดมาบ่ทันแล่นขึ้นนำคู่มื้อคู่มื้อ หลวงปู่เปรียบใจของเราที่ไม่ได้ฝึก ไม่ได้ภาวนา เหมือนไม้ซกงก คือไม้ผุ ไม้กลวงที่เปราะบางจากภายใน ง่ามไม้มากมาย ก็เหมือนกับความคิดที่ฟุ้งซ่าน ที่แตกแขนงไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ กะปอมก่า คือกิเลสใหญ่ เช่น ราคะ โทสะ มานะ ทิฏฐิ ส่วนกะปอมน้อย ก็คือกิเลสเล็กน้อย ความขุ่นข้องเล็กๆ ความเบื่อหน่าย ขี้เกียจ มันคลืบคลานขึ้นมาบนใจเราในทุกวัน วันละนิด วันละหน่อย โดยที่เราไม่รู้ตัว ถ้าใจยังไม่มั่น ไม่ฝึกสติ ไม่ตั้งอยู่ในธรรม ใจก็จะกลวงโบ๋ เหมือนไม้ซกงก และกิเลสก็จะไต่ขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่มีวันหยุด หลวงปู่มั่น ท่านสอนเพื่อให้เราได้เห็นตามจริงว่า หากใจไม่มั่นคง ไม่มีธรรมเป็นหลัก กิเลสก็จะครองใจได้ทุกวัน ไม่เว้นแม้แต่วันเดียว